ต้องนัดหลังเลิกเรียนจะได้รู้ว่าใครชนะ
อืม
เออ ไปนะ
กับชอบตบกันเรื่องอะไรคะหนึ่งมองหน้าสองคือเรื่องแบบว่าแย่งแฟน
แย่งแฟนแย่งแฟนแฟนแฟนกันแบบคนนั้นเคยมาจีบคนนี้แล้วผู้ชายลอยตัวตลอดนะ
เออ
งง
ผู้ชายเป็นลูกโป่งเหรอ
คนที่ห้าวสุดใครรู้ไหมยายแดดในโรงเรียนอะ ต้องให้เขาให้เล่าวีรกรรมเขาป่ะ
ก่อนจะดิ้นพี่กิ้งหักก่อนเคยฟังไหม
ก่อนจะกิ้ง <laughs> ยายแดดนี่คือเฮลเฮลเหมือนกันเป็นคนที่
อุ้ยคนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอก
เขาตบเลยเหรอ
เออ เขาไม่มานั่งเหล่าเลยไม่เสียเวลา
กูจำได้เลยกูตอบกูเนี่ยคนที่มาท้าตบหนูอะวันเออสอบธรรมะชั้นโท หน้าผาพานั่งมองอยู่อะแล้วอีนั่นก็เดินเข้ามาท้าตบหนูตัว
นึกเรื่องมันตลก
โบ
ที่หนู
นัส ฉันเจอโบนัส
เปิดเลย เปิดเลย
เอาเลยเหรอ
ไม่เอ้ยเริ่มเลยเฮ้ยกาแฟไม่หมดแก้ว
เปิดเลย จะได้หายปวดท้อง
เอออ่ะเปิดเลยคำนี้อีกมึงก็เปิดก่อนดิ
เรา เออ
จะต้องทำมือด้วย
ไม่
เปิดก่อนได้เปรียบ
ต้องทำมือด้วย
มึงถ้า
มึงก็เปิดก่อนดิ งี้
มึงอย่าลุมได้ปะ
แล้วกู
เอานี่ไม่ได้เป็นคนใจนี่ป้าถ้าอยากจี้มึงก็เริ่มก่อนดิเอ
อ่า
เฮ้ยมึงอย่าลืมเฮ้ยมึงอย่าลืม
๊
ไม่แล้วประโยคคืออะไรรู้ปะคนเราอ่ะไม่เคยตีเรื่องของตัวเองนะตีเรื่องของเพื่อน
เออ
กูเนี่ยตัวดีเลย
ใช่
มึงมองหน้าเพื่อนกูทำไมไม่เคยพูดว่ามองหน้ากูนะ
แค่เดินแค่ เพื่อนมึงอ่ะบอกว่ามึงมองหน้ากูอ่ะ
เออ
เออ
แล้วเพื่อนกูอ่ะก็ไม่โอเคปะ
แต่ว่าเพื่อนกูไม่ตบเดี๋ยวกูตบเอง
เออเพื่อนกูมันไม่สู้ไง
เออ
ถามอีอิงต้องเล่าตอนที่เดินไปที่โรงครัวที่ใครจะตบมึงแล้วกูพามึงไปอ่ะ
มสามจะตบกู
พี่ไปน้องขอกิน
จะตบกูเพราะอะไรรู้ปะ
แม่ จะมาเพราะ
แฟนตัวเองมาชอบกู
เออกูก็เลยบอกว่าไหนมีปัญหาอะไรกัน
กู
อุ้ยขอได้ปะ
อุ้ย
ขอ
มันตลกอ่ะเมื่อก่อน
มึงยังปวดท้องอยู่มึงมาขอกู
เอาไปกินพรุ่งนี้
กูจะตบให้
ตบไหมจะได้จบเออตบแล้วจบไหม
ก็จบเลยไหม
แต่แต่ว่าตบทีไร
อ่ะไม่ไม่ไม่จบถ้าเพื่อนแพ้ไม่จบเอาใหม่นะใหม่เปลี่ยนคนเปลี่ยนคู่
เคยเคยตบกับใครจนละอาใจปะไม่ตบแม่งแล้วอะเป็นเพื่อนกันแล้วอะ